ครับก็ หลังจากที่มาตกปลาที่นี่นะครับ ก็พอดีว่าพอดีที่เนี่ยมันน้ำมันแห้งพอดีนะครับ ก็เลย เห็นพวกลูกปลานะครับ มันติดอยู่บนโคกครับ แล้วก็เดี๋ยว เรามาช่วยลูกปลากันนะครับ ที่นี่ก็จะมีปลาสลิดปลาหมอ อย่างเงี้ยครับ ก็มีอยู่ ก็เดี๋ยวไปช่วยแล้วกันเมื่อเมื่อกลางวันนี้ผมก็มาตกนะ แล้วเห็นมาผมก็เลยโยนผักตบชวาไว้พอดีเลิกงานมาก็จะทำการช่วยน้องปลานะครับ ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลาที่มีอยู่ตรงเนี้ยมีปลาอะไรบ้างครับผมไปเลยดูเลยครับ ขั้นแรกเราต้องเตรียมนี่ครับ ผมเตรียมตู้ปลามาด้วยแล้วสวิงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำสะอาดใส่ไว้ เราจะไม่เราจะไม่เราจะไม่ปล่อยไปข้างล่างนะเพราะว่าข้างล่างมีโอกาสที่น้ำแห้งเดี๋ยวเราขึ้นไปปล่อยข้างบน เดี๋ยวทำการช้อนลูกปลาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วมีรถเข้าข้างใน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยข้างบนกัน ครับนี่ก็เป็นปลาที่ช่วยมาได้นะครับ ก็จะมีปลากระดี่ นะครับปลากิมนะครับ ก็มีลูกปลาช่อนแล้วก็ปลาเหมือนจะเป็นลูกปลากระสงนะครับ มีลูกปลากระสงด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมเอาให้ดูทีละตัวดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมาปล่อยเหนือน้ำเนี่ยนะครับ นะฮะ ปล่อยเหนือน้ำเลยเดี๋ยวเราปล่อยไปเดี๋ยวแยกสายพันธุ์ให้ดูครับว่ามีปลาอะไรบ้างโอเคนะครับครับผม ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาปล่อยปลากัน นะครับผม ตัวแรกที่ ได้นะครับนี่นะครับเป็นปลาซิวนะครับเป็นลูกปลาซิวนะครับ อ่าปลาซิวเดี๋ยวเราจะปล่อยสายพันธุ์ปลาซิวก่อน ปลาซิวก็มีเยอะอยู่ ปลาซิวนะครับปลาซิวปล่อยไป ปลาซิวก็มีสามตัวนะครับ ต่อไปจะเป็นปลากริมนะครับปลากิมปลากิมแถวอีสานก็จะเรียกปลาหมัด จะรูปร่างคล้ายๆปลากัดนะครับไปนู่นแหละ นี่ครับ ปลากิมนะครับ ปลากิมปลากิมเนี่ยฮะ ปล่อยครับ มีหลายตัวปลากิม เดี๋ยวก็ปล่อยหลายๆตัวเลยแล้วกัน นี่ครับปลากิมนะครับ ปล่อย ต่อมา จะเป็น ลักษณะคล้ายๆปลา ลักษณะคล้ายๆปลา สลิดก็คือ ปลากระดีนั่นเองนะครับ ปลากระดีนะครับนี่ครับปลากระดีมีลายจุดนะครับ นะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับทวนน้ำขึ้นมาแล้วค้าง อยู่ข้างบน นี่ครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าปลาเป็นปลาสลิดนะ เอาตัวใหญ่ๆให้ดู จับไม่ได้ ยังแรงเยอะอยู่ นี่ถึง นี่ครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวจับปลา จับยาก นี่ คืออยากให้เห็นสายพันธุ์ปลานะที่ผมให้จับปล่อยให้ดูทีละตัวทีละตัว ต่อไป สายพันธุ์ต่อมา สายพันธุ์ต่อมาอ๋อ นี่ครับผมจะเป็นลูกปลาช่อนนะครับลูกปลาช่อนยังมีอยู่ให้เห็นเมื่อกี้นี้ลูกปลาช่อน มีหลุดอยู่ตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราก็ปล่อยเข้าไป ครับ แล้วก็สุดท้ายไฮไลท์เลยของวันนี้ เป็นลูกปลากระสงนะครับ ปลากระสงลูกปลากระสงนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับจริงๆว่าจะไปเลี้ยงก็เราไม่รู้จะเลี้ยงเขายังไงนะครับ นี่ครับตัวยาวๆ โอเคครับปล่อยเข้าไปครับ โอเคที่เหลือก็มีแต่ปลา ปลาปลาปลาไอ ปลากระดี่ตัวเล็กแล้วก็ ปลา <laughs> ปลากระดี่ตัวเล็กแล้วก็เป็นปลาปลากิม ก็เดี๋ยวปล่อยเข้าไปเนี่ยนะครับหมดนี่เลยเนาะ โอเค นะครับปล่อยหมดแล้ว เหลือแต่ปลากิมปลา โอเค ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับ จะบอกว่าไงการช่วยเหลือปลานะครับ เพราะว่าบางทีเรา เรามาตกปลาเราไม่ได้หวังว่าที่จะได้ปลา กลับบ้านนะครับ ตกเพื่อการพักผ่อนสบายใจนะครับ ก็มาพอมาเห็นอย่างนี้ก็ รู้สึกว่าเออเราน่าจะ ตอบแทนเขาบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีกินนี่ก็ ตก ยี่สิบสามสิบตัวนะครับ ที่ช่วยไปก็เป็นพวกปลาหมอปลาเออปลาหมอไม่เจอเนาะ เป็นปลาซิวปลากระดี่ปลาช่อนปลากระสงครับเป็น เรียกว่าอะไรนะเป็นวัฏจักรของของปลาเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ วงจรชีวิตของปลาแล้วก็มีปลากินเนื้อก็ต้องมีปลา กินพืชนะครับ ผมก็เลยปล่อยไปให้มันเป็นสมดุลยังไงเราจะได้มีปลา ตกมีปลาให้ลูกหลานเราดูในวันข้างหน้าครับเล็กๆน้อยๆก็ช่วยกันนะครับ ผม ยังไงก็ แห้วมาหลายหมายนะครับ ผมเดี๋ยวท้ายๆคลิปมีว่าผมแห้วที่ไหนมามั่งก็คือ มันก็ไม่แน่นอนนะตกปลานะครับ ผมก็ต้องมีได้มีเสีย ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมยังไงก็รบกวนกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ ออกไปขึ้นมาหายใจกันนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปแห้วกันดีกว่าว่าแห้วที่ไหนมามั่งครับไปครับ โอ้มันเป็นปลาซิวขนาดใหญ่นะครับมัน ที่มันอยู่ด้านล่างอะครับมันก็เลย เหยื่อเราก็เลยไม่ไปถึงปลาข้างล่างเนาะ ไอปลาเนี้ยปลาเป็นปลาซิวตัวใหญ่ หืมทำไงดีเนี่ย นี่นะครับ ไปที่นึงกัน หมดละ เมื่อกี้ปลาขึ้นตรงนี้เดี๋ยวไปดูว่าเป็นปลาอะไร เป็นปลาขึ้นนี้ ผมจะไปลองหย่อนดู ตรงนี้ ปลาขึ้นอยู่ หาวิธีหย่อนดูในรู ฝูงปลาหมอ